อยู่กับลูกตลอดไม่ได้ให้ไปเจอพ่อ แอนนา นาตาชา ไม่พูดถึงผู้ชายชื่อตุ้ย ธีรภัทร์ หลังหย่าเลี้ยงลูกคนเดียว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ตุ้ย ธีรภัทร์ สัจจกุล ได้ออกมายอมรับว่าได้ตัดสินใจเลิกใช้ชีวิตคู่กับแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถีเมื่อปลายปีที่แล้ว และขอทำหน้าที่แม่และพ่อของลูกชายให้ดีที่สุด ก่อนหน้านี้ แอนนาอัปเดตชีวิตของการเป็นซิงเกิลมัมของเธออีกด้วย ซึ่งแอนนาเล่าว่าการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหนื่อยมากค่ะ เลี้ยงคนเดียวมาตลอดอยู่แล้ว เลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะ ไม่ยอมให้ใครเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ ถามว่าเราเริ่มชินกับคำนี้บ้างหรือยัง แอนนาตอบว่าจริงๆไม่ได้ยินใครเรียก เลยยังไม่ได้ชินอะไร เราก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำ ถามว่าพี่ตุ้ย ธีรภัทร์เขาได้เข้ามาช่วยอะไรไหม แอนนาตอบว่าขออนุญาตไม่ตอบดีกว่า ไม่พูดถึงดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้น้องก็อยู่กับเราตลอดไม่ได้ไปหาตุ้ยเลยเหรอ แอนนาเผยว่าอยู่ตลอดค่ะ ตัวติดกันทั้งคู่ค่ะ ถามต่ออีกว่าอย่างวันแม่ที่ผ่านมามีโมเมนต์อะไรไหม แอนนาตอบว่าไม่มีนะคะ ก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วแผนในวงการจะกลับมาเมื่อไหร่ แอนนาเผยว่าตอนนี้ยังค่ะ ทุ่มเวลาให้ลูกเต็มที่ ยังไม่มีแผนอะไร ก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ถามต่ออีกว่าวันนี้ออกงานกับลูกชายด้วยเป็นไงบ้าง แอนนาได้ตอบว่าก็เพลินๆค่ะ ไม่มีอะไร เขาก็เคยเดินแฟชั่นโชว์ตอบมาทางด้านวงการบ้างไหม แอนนาตอบว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าชอบนะคะ ยังอายๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาชอบแกล้งแม่ ถามว่ากับการเลี้ยงน้องเป็นไงบ้าง แอนนาบอกว่าเหนื่อยมาตลอดค่ะ เหนื่อยมาตั้งแต่เล็กๆ พอเขาโตขึ้นมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น ความคิดเขาเยอะมาก แล้วเรามีวิธีสอนเขาแบบไหน แอนนาบอกว่าใช้ทุกวิธีเลยค่ะ ทำทุกอย่าง เขาจะแสบมาก ช่วงปีนี้เขาตั้งใจจะแกล้งแม่อย่างเดียวเลย เขารู้ว่ายังไงแม่ก็รัก อยู่กับเขา ทุกวันนี้ก็ต้องปราบทุกวันค่ะ ถามว่าดุไหม เราเป็นคนไม่ดุเลย ไม่เคยดุใครในชีวิตเลย แต่คนนี้ไม่ดุไม่ได้ จากที่ไม่เคยดุต้องดุค่ะ เหนื่อยมาก คือเราก็แฮปปี้กับการอยู่กับน้องสองคน แฮปปี้ด้วย เหนื่อยด้วยค่ะ เวลาเขาหลับก็แฮปปี้แล้วค่ะ เขาหมดฤทธิ์แล้ว เมื่อถามว่าน้องเริ่มมีความฝันบ้างหรือยัง ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แอนนาตอบว่าเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็อยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แต่เราว่าสมัยนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์เล่นเกม